สวัสดีครับ คลิปนี้เที่ยวไทยกันเราพามารีวิวโรงแรมในจังหวัดปราจีนบุรีกันครับ ที่โรงแรม The Cannal 304 Hotel and Residence ปราจีนบุรี ตั้งอยู่ที่ตำบลท่าตูมอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
เรามาถึงกันแล้วนะครับ โรงแรมที่พักของเราครับ ทั้ง 3 คืนเลยนะครับ เราจะพักที่เดียวกันหมดที่ The Cannal 304 ครับ
ทริปนี้แอดมินมาพักโรงแรม The Cannal 304 ทั้งหมด 4 วัน 3 คืน ห้องพักที่แอดมินพักก็จะเป็นแบบ Standard Room ขนาด 39 ตารางเมตร ราคา 1,450 บาทรวมอาหารเช้าแล้ว ถ้าไม่รวมอาหารเช้าราคา 1,200 บาท ห้องจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ ติดตามด้วยนะครับ
เช็คอินครับ ห้องจะอยู่อาคาร 2 ชั้น 3 นะครับ ห้องนี้เป็นห้อง 2309 เราเข้ามาดูภายในห้องครับ เข้ามานั้นจะเป็นในส่วนของครัวนะครับ มีซิงค์ล้างจาน มีกาต้มน้ำร้อนครับ มีจานชามแก้วน้ำให้ มีกระทะด้วยครับ มีเตาไฟฟ้านะครับ ที่ดูดควันให้ครับ โอ้โหเรียกได้ว่าทำอาหารเบาๆได้เลย มาดูในส่วนของตรงนี้ครับ มีไมโครเวฟครับ มี ตู้เย็นครับ ตู้เย็น2ประตูเลยนะครับ มีน้ำดื่มให้ครับ2ขวด ตรงนี้มีโต๊ะรับประทานอาหารครับ มีแก้วกาแฟให้ โซนทีวีครับ โต๊ะเครื่องแป้งกระจกเงา มีไดร์เป่าผมให้ครับ มีเก้าอี้อาจจะใช้นั่งทำงานก็ได้ครับ ตรงนี้มีตู้เสื้อผ้าให้ด้วยครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูในตู้เสื้อผ้ากัน ตู้เสื้อผ้ามีราวแขวนครับ มีไม้แขวนเสื้อให้ เดี๋ยวดูอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ นี่ครับ มาดูในส่วนของเตียงนอนครับ เตียงนอนนั้นใหญ่เลยนะครับ สะอาด มีส่วนของโซฟาด้วยครับ เป็น living room ที่นั่งเล็กๆได้ เดี๋ยวดูวิวของห้องกันครับ วิวของห้องนั้นจะเห็นเป็นลานจอดรถด้านหน้านะครับ ชั้น3ก็เห็นเป็นต้นปาล์มครับ เห็นเป็นต้นไม้อยู่
ห้องพักของ The Cannal ภายในก็กว้างขวางเลยนะครับ มีโซนครัว โซน living มีเครื่องซักผ้า ห้องน้ำก็ใหญ่ มีอาบน้ำ ตู้ shower แล้วก็มาพร้อมชักโครกอัตโนมัติครับ
มาดูในส่วนของห้องน้ำครับ ห้องน้ำนั้นมีทั้ง shower นะครับ ตู้อาบน้ำแล้วก็มีส่วนของ bathtub ครับ ห้องน้ำใหญ่เลยครับ อันนี้ก็เป็นกระจก สามารถเป็น sexy bath ครับ มี ฉากกั้นให้ครับ สามารถดึงปิดได้ ห้องน้ำนั้นเป็นแบบ automatic ครับ ชักโครกแบบ automatic โอเคนะครับ ห้องนี้ห้อง 2309 ครับ ที่ The Cannal 304 มาดูอีกห้องกันครับ อยู่ใกล้ๆกันนะครับ ห้อง 2311 ชั้น 3 เหมือนกันอาคาร 2 มาดูภายในกันครับ เข้ามาคล้ายกันครับ มีเป็นส่วนของแผนที่ครัวครับ มีเตาไฟฟ้าที่ดูดควันครับ มีกาน้ำร้อนให้ มีซิงค์ครับ ข้างในก็มีพวกตะเกียบอะไรให้ครับ มีแก้วน้ำถังน้ำแข็งให้ครับ ตรงนี้ก็เป็น ตู้เย็นไมโครเวฟครับ ในส่วนของ Living Room กับห้องนอนครับ ซ้ายมือของเรามีโต๊ะรับประทานอาหารครับ มีแก้วกาแฟให้2ชุด แล้วก็มีทีวีครับ มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีกระจกเงาให้พร้อมเลยครับ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย มีทิชชู่เช็ดหน้าครับ ในส่วนของตู้เสื้อผ้าน่าจะเหมือนห้องเมื่อกี้ครับ มีไม้แขวนเสื้อราวแขวนเสื้อให้ครับ Living Room นั้นก็มีโซฟา2ที่นั่งครับ มีโต๊ะกลางให้ แล้วก็ในส่วนของเตียงนั้นก็เตียงใหญ่เลยครับ มีโคมไฟหัวเตียง มีโต๊ะหัวเตียงครับ มาดูในส่วนของวิวของห้องกันครับ ระเบียงห้องนี้นั้นก็ วิวเขียวเลยครับ เป็นต้นปาล์มครับ เป็นลานจอดรถทางด้านหน้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องน้ำกันต่อครับ ตรงซ้ายมือมีกระจกแต่งตัวให้ด้วยครับ ห้องน้ำนั้นจะต่างจากห้องเมื่อกี้นิดนึงนะครับ มี ตู้ shower ครับ รวมถึงมีอ่างอาบน้ำให้ ห้องนี้จะติดเสานะครับ นี่ครับ มีชักโครกแบบ automatic ครับ นี่ครับ ห้องนี้ทั้งกระจกจะเล็กหน่อย แล้วก็สามารถดึงม่านลงมาปิดได้เช่นกันครับ มีอ่างอาบน้ำให้ มีผ้าให้2ผืนครับ ผืนเล็กผืนใหญ่ แล้วก็มีชุดพวกสบู่ก้อน สบู่เหลว แชมพู cotton bud ให้ครับ แปรงสีฟัน ยาสีฟัน ห้องนี้นั้น The Cannal 304 ครับ
ห้องที่แอดมินพักก็จะเป็นห้อง standard ขนาด 39 ตารางเมตร รวมอาหารเช้าราคา 1,450 บาท ถ้าไม่รวมอาหารเช้าราคา 1,200 บาท นอกจาก Type Standard Room ที่แอดมินพักก็จะมีเป็น Luxury Suite Room ขนาด 59 ตารางเมตร ไม่รวมอาหารเช้าราคา 1,700 บาท รวมอาหารเช้าสำหรับ 2 ท่านราคา 2,000 บาท ภายในโรงแรม The Cannal 304 มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งฟิตเนสสระว่ายน้ำ สนามกอล์ฟแบบมินิ ห้องซาวน่ารวมถึงร้านอาหารภายในโรงแรมคอยให้บริการ ที่จอดรถภายในโรงแรมก็กว้างขวางจอดสบายเลยครับ โรงแรม The Cannal 304 อยู่ไม่ไกลจากสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดปราจีนบุรี อาทิวัดต้นโพศรีมหาโพธิ์ ต้นโพที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย โบราณสถานสระแก้ว วัดสระมรกต รอยพระพุทธบาทคู่ เดินทางเพียงครึ่งชั่วโมงจากโรงแรม รวมไปถึงสวนสาธารณะลายพระหัตถ์ก็เดินทางเพียง 15 นาที เดี๋ยวเรามาชมรายอาหารเช้าของทางโรงแรมกันครับ อาหารเช้าของทางโรงแรมนั้นก็มีหลากหลายทั้ง American breakfast แฮมไส้กรอกไข่ดาวมักกะโรนี อาหารไทยอย่างผัดผักผัดหมูพะแนงข้าวต้ม รวมไปถึงอาหารญี่ปุ่นอย่างซุปมิโซะและก็นัตโตะ แล้วก็ยังมีขนมปังคอนเฟกนมน้ำผลไม้ชากาแฟเพียบครับ เดี๋ยวแอดมินขอตัวไปทานอาหารเช้าก่อนนะครับ ภายในโรงแรม The Cannal 304 มีร้านอาหารคอยให้บริการ คือร้านอาหาร Triple A Cafe and Restaurant 304 เป็นร้านอาหารของทางโรงแรม อาหารของทางร้านก็จะมีหลากหลายให้เลือก ทั้งอาหารไทย อาหารจีน อาหารตะวันตก รวมไปถึงเมืองปราจีนบุรี เมืองที่ชาวญี่ปุ่นอยู่เยอะ ก็เลยขาดไม่ได้เลยครับ กับเมนูอาหารญี่ปุ่น ซึ่งเมนูอาหารญี่ปุ่นของทางร้านทำออกมาได้น่ารับประทานมากและอร่อยมากครับ แอดมินนี่ติดใจเลยครับ ก็อย่างว่าแหละครับทำให้คนญี่ปุ่นที่เป็นต้นตำรับแท้ๆทานจะไม่อร่อยได้ยังไงครับ นึกแล้วก็อยากไปทานอีกเลยครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ได้พามารีวิวโรงแรมในจังหวัดปราจีนบุรีที่โรงแรม The Cannal 304 Hotel and Residence สำหรับคลิปหน้าแอดมินจะพาไปที่ไหนอย่าลืมติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกิ้งๆกด Subscribe ติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ